ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ยี่สิบเจ็ด ธันวาถึง สอง มกราคม ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ มีทั้งช่วงที่ดีและไม่ดี สลับกันอย่างเห็นได้ชัดทีเดียว ไม่รู้จะอธิบายว่า ดีอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ ไม่ดีเลยมันก็ไม่ใช่นะ เอาเป็นว่าฟังตรงนี้ก็แล้วกัน ดาวเกตได้ย้ายมาทับลัคนาราศีพฤษภตั้งแต่นู่นแหละ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ธันวาคมแล้ว ย้ายมาอยู่กับดาวเกต ส่วนดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพลอยกลางฟ้าทำหน้าที่เป็น เอ่อองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์อยู่เหมือนเดิม ไปลอยอยู่ในภพที่สิบนะนะครับ ดาวอังคารก็ยังคงเล็งลัคนาราศีพฤษภอยู่เหมือนเดิม ส่วนดาวอาทิตย์นั้นไปอยู่ในเรือนมรณะ ต้องบอกกับชาวพฤษภแบบนี้ว่าสัปดาห์หน้าวันจันทร์ เปิดมาวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะ แล้วก็ข้ามไปวันศุกร์และวันเสาร์ สามวันเนี่ยไม่ค่อยดี จุกจิกหงุดหงิด มีเรื่องเข้ามากระทบใจ ทำให้ไม่สบายใจ เรื่องความรักก็เช่นกัน เหมือนกับมันจะมีเรื่องหึงหึงหวงหวงบ้าบ้าบอๆแบบไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือใครก็ตาม ชาวพฤษภนะ คนรักเก่าอาจจะมารบกวนจิตใจ ไม่ว่าจะมาเจอกันจากโซเชียลหรือพยายามติดต่อกลับมาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้รบกวนจิตใจเรานั่นแหละ นะครับจำไว้ให้แม่นนะครับ วันจันทร์และวันศุกร์และวันเสาร์สามวันเนี้ยไม่ดี ส่วนวันอังคารวันพุธและวันพฤหัสนั้น ด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวดาวจรแล้วก็ดาวจันทร์ด้วย นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสามวันที่ดี นั่นก็คือวันอังคารที่ยี่สิบแปด พุธที่ยี่สิบเก้าพฤหัสที่สามสิบเป็นสามวันที่ดีในเรื่องของการเงิน ติดต่ออะไรก็ตามมักจะได้รับความสำเร็จดี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนอย่างดี และจะดีมากจะเด่นมากๆสำหรับชาว ลัคนาราศีพฤษภที่เกิดในวันพฤหัสใครเป็นชาวพฤษภแล้วเกิดวันพฤหัสนะ ดวงจะดีเด่นเป็นพิเศษย้ำเลยว่าดวงจะดีเด่นเป็นพิเศษพฤหัสกับพุธสองวันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกกับชาวพฤษภนะในเรื่องการเงินสัปดาห์หน้าวาสนาในเรื่องของการเงินดาวการเงินไปสมทบอยู่กับดาวอีกสองดวง ก็น่าจะมีรายได้อะไรต่างๆเข้ามาหลายทางแต่ชาวพฤษภก็ต้องระวังสุขภาพร่างกายสักนิดนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านี้ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นสัปดาห์หน้านี้ สามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวดีเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวดีเดี๋ยวขัดแย้งอะไรของแม่งไม่รู้ พอบทที่จะดีๆก็อ้าวมีเรื่องทำให้จุกจิกแล้วอ้าวเดี๋ยวพอขัดแย้งขัดแย้งอ้าวพอจะทะเลาะกันเดี๋ยวก็อ้าวมาง้องมาง้อกันมันจะเป็นอย่างเงี้ยแม่งทั้งสัปดาห์ไปดูเถอะ นะครับแต่ว่าวันที่ต้องระวังจริงๆนั่นก็คือวันศุกร์และก็วันเสาร์ อย่าไปทะเลาะกันสองวันนี้นะอืมทะเลาะกันแล้ว ยิ่งทำให้น่าเบื่อหน่ายเซ็งบางทีก็ไม่อยากจะคบต่อด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่ต้องระวัง ส่วนคนที่ยังโสด ช่วงยี่สิบเจ็ดถึงสอง นะสองมกรานะเป็นช่วงที่อารมณ์มันสวิงสวายอารมณ์ทางเพศพุ่งพล่านอย่างมาก นะครับฉะนั้นคบใครก็ดูให้ดีนะอย่าไปเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งเข้าใจไหมชาวพฤษภทุกท่าน
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล